ไม่สวยสอง หนึ่งสองค้าง สวยสวยขึ้นอีกกันขึ้นอีก สวย
เอามันตัดอะลุง
งัดไปงัดไป
ไม่ตัดไม่ตัด
นี่มันมันหน้าจอดับอ่ะ
กดข้างบนทีนึง
สวยสวยสวย ดันดันให้เลือด
มันถ่ายมัน
ดันดันให้เลือดเลย
มีแดงๆเปล่า
ตัดละตัดละตัดละ
สวยสวย
เชี่ยแข็งหมด
อ่าหมดหมด
คนแข็งๆนะครับลองดูคัน คันเหมือนจะแบบติดนะฮะแต่ปลาแต่ปลาใหญ่นะครับไซส์
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
โบ้ครับโบ้ ครับสวยสวยใช่คัน
ได้รูปเลยเมื่อกี้